สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ด งาน
Hallo, hallo.
Ja, kan du sige hallo, hallo?
Hallo, hallo.
Ja,
Det er litt vanskelig å ikke svare ingenting.
Ej, det var fint.
<laughs>
Vi
Mm.
ja.
Jobber dere for NRK, eller?
Ja. พักอีกแล้วนะจ๊ะพักอีกแล้วมื้อนี้แดดดีออกมานั่งพักกันข้างนอกจ้ะกะเลยเฮ็ด อืม เออ อืม Er det koldt? Nej. Nej da. <laughs>
Det er veldig koselig da.
Ja, ikke sådan.
Mm.
สิแนะนำเนาะค่ะเนาะอันนี้หมู่เฮ็ดงานนำกันคือกันจ้ะไอ้กะ อยู่แผนกนำกันนี่แหละจ้ะแต่ว่าแกผู้นี้มาจากโปแลนด์เนาะค่ะเนาะอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เป็นวีคามาคือกันจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่พักนำมื้อนี้เพิ่นสิฟ้าวไปทางอื่นก็เลยพักกันสองคนก็เลยมานั่งอาบแดดกันข้างนอกเนาะค่ะเนาะมานั่งเม้าท์มอยกันเรื่องทั่วไป Jeg fortæller om at normalt vi arbejder tre personer sådan.
Hva du sa? Mm.
Men det var hej
Hallo.
men der var ikke kun en hun vil ikke tage pause.
Mm.
Så har vi bare to. Ja. Som vanligt vi arbejder sådan tre stykker.
Ja.
Så. Ja.
Ja. Jeg er mett.
Det er koldt.
Ja.
Vi er varme, vi arbejder hårdt.
Mm.
Ja.
Jeg beklager, jeg må gå og røyke. <laughs> Yes.
Mm. Hvor lang tid har du boet i Norge?
Bo i Norge
Ja.
8 år.
Mhm. ถามหมู่ว่าแล้ว
Du?
เพราะว่าเรามาจากประเทศโปแลนด์ อันถามเลาว่าหั้นว่าเลามาอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้โดนปานใดแล้ว เลาบอกว่า8
Du?
ปี ไอ้ jeg i Norge cirka 12 år.
12
Ja, 12 ja.
i Norge. Men i
I Danmark 14.
Danmark?
Jaค่ะ Fordi det hele Danmark og i Norge
Mhm.
der
Skandinavisk land.
er 25.
25 år.
Ja, fordi næste år, jeg har sølvbryllup. Jeg har fortalt dig det. Har jeg det?
Åh.
Jeg skal gifte, hvad det bliver gifte 25 på næste år. Ja, februar.
I februar.
Ja, den 20 februar. Ja.
25 år. Å, det er lang tid.
Ja. หมู่เลาเลยถามกลับว่า อั่น ตัว อั่น ยาสูเองมาอยู่ อั่น นอร์เวย์ได้จักปี ก็เลยบอกว่าประมาณ12 ปี แล้วเลาก็เลยถามอีกว่า อั่น แล้วเดนมาร์กเดะซั้นก็ เดนมาร์กก็ประมาณ14 ปี ก็แต่ว่ารวมทั้งหมดทั้งสองประเทศนี่ก็ คือ คิดง่ายๆเพราะว่า อั่น ปีหน้ามันสิครบรอบแต่งงาน25 ปีเนาะค่ะเนาะเดือนกุมภา วันที่20เดือนกุมภาปีหน้าคือครบรอบแต่งงาน25 ปีจ้ะ ก็นับเอาแต่งงานโลดก็ได้จ้ะปีแต่งงานคือ25 ปีมาอยู่ปีหน้า ปีหน้าก็ คือ25 ปีเนาะค่ะเนาะ25 ปีที่มาอยู่ เมืองนอก คือ เว้าง่ายๆว่า ถ้าบ่อายุสั้นก่อนเนาะอันนี้เว้าก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ถ้าบ่อายุสั้นสั้นก็คือเว้าง่ายๆว่าชีวิตที่สิอยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกก็สิหลายกว่า ที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย เพราะว่า ตอนที่ ยาสุมาอยู่เมืองนอกนั้นยาสุประมาณอายุ30 ปีจ้ะ30 ปีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่า60 ปีมื้อใดก็ ส่ำๆกันก็ใช้ชีวิตบัดทีนี้ก็ คือก็สิ อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆก็ คันอายุมั่นขวัญยืนก็คือเว้าง่ายๆว่าชีวิต ส่วนใหญ่ ส่วนมากก็จะอยู่ที่เมืองนอก ก็สิใช้ชีวิตหลายกว่าอยู่เมืองไทยแล้วค่ะบัดนี้เนาะ แต่ว่า อั่น
Hva skjønner på din språk det ø, ø. Hele tiden hvis du snakker Med andre jenter bare ø, ø.
Ja, ligesom ja, ja.
Ja,
Ja.
ok.
Ja, ja. อือ หมู่คนนี้นิสัยดีจ้ะ จริงๆ เคยคุยกันกับเลา ความรู้เลาว่ามันจบน้อยๆเดะ เลาอยู่ประเทศเลา เลาเฮ็ดงาน นั่งคอนทูนพู้นเดะ นั่ง อิหยังเกาะ นั่ง คอนทูนว่าซั้น <laughs> โทษทีนะคะ บางเที่ยร้อนเว้าภาษานี้ แกนั่ง เฮ็ดงานอยู่ในออฟฟิศ แต่ว่าแกบอกว่า อยู่มามื้อหนึ่งแกบอกว่าแก สมองแกมันรับบ่ไหว แกก็เลยเฮ็ดงานด้านนี้บ่ได้ แกก็ต้องหางานอื่นเฮ็ด แกบอกว่ามันเครียดโพดว่าซั้นว่า คือ ออกแรงกับใช้สมองมันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ คือจั่งเลา เลาบอกว่าเลารับบ่ไหว เลาเครียดว่าซั้น แต่มันสิเฮ็ดให้เลาป่วย เลาบ่อยากใช้สมอง เลาบอก เคยคุยกันกับเลา Er det rigtigt? Det fortæller om dig, at dengang du bor i Polen, du job som office,
Ja, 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 på kontoret, ja.
ikke sådan? Ja, på kontoret,
Mm.
men du har lidt problem at
Ja.
med her, at du kan ikke,
Ja, det er mange, ja.
der er mange ting, at du tænker og dit og dat, og så pludselig du kan ikke mere,
Ja.
fordi du vil slappe af i hovedet. Ja.
Ja, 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 ja.
Jeg fortæller det her.
Ja, nå jeg jobber fysisk og ikke interesserer seg om hodet min.
Ja.
<laughs>
จั่งซี้แหล้วเนาะค่ะ ชีวิตคนเรา
Hello.
ฮัลโหล
Sitter solpiken her. Åssen går det med deg? Du
Du kan øje på mig nu, fordi jeg er helt slut nu.
<laughs> Så bra.
<laughs> Ja.
<laughs> Så bra, så bra.
Godt det være med dig.
Ja da. Sola skinner, og alt er bare bra.
Vil du hilse min
Ja, så koselig.
Jeg har og
vil du, kom her, kom hit her. Vil du hilse på den her lidt?
YouTube-kanal.
<laughs> Jo.
<laughs>
<laughs>
Ja. Neste stjerne.
<laughs>
Så bra.
Ja.
<laughs>
Det er stilig. Ja.
Ja.
Sender direkte.
Ja.
Mm.
Ja, jeg sender direkte.
Senere. Men nu jeg laver ligesom private.
Ok.
Ja, men jeg gør det senere.
Mm, ok.
Så de kan godt se hele hvert.
Ja, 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 ja. Så bra. Skal jeg ta av buksen da sånn?
Op, op, op på bordet, op på bordet, ja, op på bordet.
<laughs> Danser på bordet. Ja.
Vi snakker.
<laughs> Så morsom.
Ja, ja, han er
<laughs> Ja, snill.
veldig snill.
Og det er vaktmester?
Ja,
Ja.
han er chef vagtmester.
Ok.
Ja. ก็เดี๋ยวมันสิยาวไปกว่านี้เนาะค่ะเนาะ มาคุยกันมื้อละนิดมื้อละหน่อย ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเล็กๆเนาะค่ะเนาะเพิ่งสิเริ่มสร้างนะคะ Ja, deilig.
<laughs>
<laughs> เพิ่งสิเริ่มสร้างอันช่องเนาะค่ะเนาะ ช่องใหม่ลืมช่องเจ้าของ <laughs> ไลฟ์สไตล์ชีวิตสายฝอเนาะค่ะเนาะจ้ะฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะคะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ